สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติ ยี่ห้อ Resun นะครับ รุ่น AF-2005D นะครับผม เป็น เครื่องให้อาหารปลารุ่นที่ใหญ่กว่ารุ่น 2004D นะครับผมรุ่นนี้จะใหญ่กว่ารุ่น 2004D นะครับพอดี ซื้อมาลองทดลองดูนะครับ เลี้ยงปลาก็ไม่มีเวลาให้อาหารลืมบ้าง ก็เลยลองเอาเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติลองดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมด้านในครับผมด้านในก็จะประกอบด้วยชุดขานะครับผมชุดขาเอาไว้หนีบ กับชุดยึดนะครับผมอย่างขอบตู้ปลาหรือว่าเป็นแผ่นไม้หรือว่าเป็นอะไรครับผมถ้าเป็นนอกอาคารเป็นพวกอ่างเลี้ยงปลาก็หนีบกับขอบอ่างก็ได้ครับผมนะครับหรือว่าถ้าเป็นตู้เลี้ยงปลาก็หนีบกับขอบ ตู้กระจกเลี้ยงปลาได้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็ เป็น ตัวนะครับผมตัวอุปกรณ์ที่ให้อาหารปลา ขนาดใหญ่กว่ารุ่น 2004D นะครับผมแล้วก็ ฟังก์ชันนะครับผมหรือว่าปริมาณของตัว ปริมาณ แล้วก็ปริมาณของตัวเนี่ยครับ กระปุกที่เก็บอาหารปลานี้ก็มีปริมาณที่ใหญ่ขึ้นขนาดนะครับผม ขนาดตัวกระปุกก็ ความกว้างก็ประมาณOD ครับผมความกว้างก็ประมาณ7เซนนะครับผมความหนาก็ประมาณ3เซนนะครับผมเพราะว่าลดขอบนี้ไปหน่อยนึงนะครับผมก็ประมาณ3เซนนะครับผมตัวความสูงของตัว เครื่องให้อาหารปลาก็ประมาณ8เซนนะครับผม น้ำหนักก็ไม่มากครับผมน้ำหนักไม่มากนะครับ รุ่นนี้นะครับผมอุปกรณ์รุ่นนี้ที่เป็นตัวให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับผม Resun รุ่น AF 2005D นะครับผมก็จะใช้ถ่านนะครับผมถ่าน AA 2 ก้อนนะครับผมนะครับถ่าน AA 2 ก้อนนะครับผม การแกะใส่ถ่านนะครับผมก็เนี่ยครับผมด้านข้าง นะครับด้านข้างบริเวณนี้นะครับผมนะครับผมก็จะมีเดือยสลักอยู่ นะครับตรงนี้นะครับก็ดึงออกมานะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับด้านข้าง นะครับก็จะเป็นจุดที่ใส่ถ่านเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ถ่านกันนะครับ ลองดูนะผมนี่ครับเขาก็จะมีบอก ฝั่งซ้ายเป็น ด้านลบขึ้นมาฝั่งขวาเป็น ด้านบวกขึ้นมานะครับก็นี่ครับตามนี้เลยนะครับผมตัวข้างล่างนะครับผม ตัวข้างล่างเป็นลบนะครับผม ลบขึ้นมาปั๊บนะครับแล้วก็ตัวด้านบนเป็นบวกขึ้นมา นะครับผมเสร็จแล้วก็ใส่ คืนได้เลย นะครับ ถ้าเราใส่แล้วถูกด้านนะครับผมไฟก็จะขึ้นนะครับผมที่หน้าจอนะครับก็จะขึ้นเลข000นะครับผมก็คือตั้งเวลาขึ้นมานะครับส่วนด้านที่เป็นส่วนของตัวใส่อาหารปลานะครับผม เราก็จะ สามารถถอดได้นะครับก็คือค่อยๆถอดบริเวณตรงนี้นะครับผมดันขึ้นมา เห็นไหมครับเขาก็จะมีสลักของเขาอยู่ นะครับส่วนที่เป็นตัว เนี่ย นะครับเป็นเดือยตัวด้านบนที่ไว้ล็อกกับตัว เดือยด้านบนของตัวฝั่งนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็ จุดที่ใส่อาหารปลานะครับผมจุดที่ใส่อาหารปลาคือจุดนี้นะครับจะถ้าใส่ตรงนี้ก็จะลำบากนะครับผมลำบากหน่อยนะครับผมถ้าใส่จุดนี้จะลำบากหน่อยแต่ที่เขาใส่กันทั่วไปนะครับผมที่ปกติที่ใส่กันก็จะดันตรงนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอาอาหารปลาใส่ลงไปได้เลย นะครับผมใส่ลงไปด้านนี้ ให้ปริมาณก็ อยู่ที่เราพอใจครับผมนะครับก็ไม่น่าเกินตรงนี้นะครับผมไม่น่าเกินล้นตรงปากขึ้นมาพอใส่เสร็จก็ดันลงไปครับผมเหมือนเดิมนะครับผมส่วนนี้นะครับผมที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นส่วนที่เป็นฝาเปิดนะครับผมให้อาหารปลาหล่นลงมานะครับผมเวลาหมุน นะครับเวลาหมุน เนี่ยครับอาหารปลาก็จะหล่นลงมานะครับแล้วก็ ส่วนอีกส่วนนี้นะครับผมส่วนที่เป็นตัวปรับนะครับผมปรับ การให้อาหารปลามากน้อยนะครับผมถ้าเราบิดไปด้านนะครับตามลูกศรเลยนะครับเนี่ยตามเครื่องหมายปริมาณเลย ขึ้นข้างบนนะครับผมก็ ให้อาหารน้อยนะครับผมหรือว่าจะปิดไปเลยนะครับผมปิดสนิทเลยนะครับผมถ้าเราดูเห็นไหมครับตัวฝานี่ก็จะปิดสนิทเลยขอบออกปิดสนิทเลยคืออาหารก็คงจะไม่ออกมาเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเราเปิดสุดเลยนะครับผมอาหารปลาก็จะไหลออกมา สุดเลยนะครับผมเห็นไหมครับ เนี่ยครับแต่ถ้าเราปิดสนิท นะครับ ปิดสนิทเลยอาหารปลาก็จะออกมาประมาณนิดนึงนะครับผมไม่มากนะครับผมอาจจะไม่ออกมาเลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ยครับช่องนู้นเห็นไหมครับแต่ถ้าเปิดมากก็ ออกมากนะครับผมนะครับอันนี้เป็น ตัวกระปุกใส่อาหารปลานะครับผมก็อย่าลืมนะครับที่ใส่อาหารปลาอยู่ตรงนี้นะครับผมเปิดขึ้นมาแล้วก็ใส่ นะครับ แล้วก็ถ้าใส่ประกอบคืนก็ เนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีเดือยอยู่นะครับผมเข้าไปในล็อกนี้แล้วก็รู แค่นี้ครับผม นะครับผมไม่ได้ต้องการ แรงผลักเข้าไปมากแค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวข้างล่างนะผมจะเป็นตัวขายึดนะครับผมตัวขายึดก็เนี่ย สไลด์ เข้าเลย นะครับสไลด์เข้าได้เลย ครับแล้วก็เอาไป ยึดใส่กับไอตัว ขอบตู้กระจกนะครับผมหรือว่าเป็นอุปกรณ์ยึดสำหรับให้อาหารปลานะครับผมต่างๆครับอย่างขอบอ่างบัวหรือว่าเป็นขอบของไอ้ตัวตู้กระจก นะครับผมกระจกตู้ปลานะครับ ถ้าเป็นด้านนอก outdoor ไม่น่าจะ โดนแดดโดนฝนได้เท่าไหร่นะครับผมนะครับคงไม่ทนนะครับอาจจะต้องมีวัสดุที่คอยคุมกันฝนนะครับผมด้านนอกอาคารนะครับจะเป็นในบ้านหรือว่าในอาคารบ้านเรือนก็ ขอบตู้ปลาก็สบายมากนะครับผมไม่มีเรื่องฝนไม่มีเรื่องแดดเข้ามาวุ่นวายนะครับผมไม่มา เป็นปัญหาให้กับอุปกรณ์นะครับผมไม่มีแดดไม่มีฝนไม่มี เกี่ยวกับพวกไอน้ำนะครับผมมาเป็นปัญหาให้กับอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่านะครับผมตั้งค่าก็จะมี2ส่วนนะครับการตั้งค่ามี2ส่วน การตั้งค่านะครับผมหน้าจอนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นโหมดแมนนวลนะครับผมสามารถกดแล้วก็ให้อาหารปลาได้เลย นะครับผมก็คือบางทีเรารีบร้อนหรือว่าไม่รอเวลานะครับผมอยากต้องการให้อาหารปลาก็เนี่ยครับกด นะครับแล้วก็เขาก็จะหมุนลงมานะครับผมตัวฝาก็จะตกลงไปแล้วก็อาหารปลาจะไหลลงไป นะครับผมแล้วก็ปุ่มที่2นะครับผมก็จะเป็น ปุ่มโหมดนะครับผมปุ่มโหมดแล้วก็ปุ่ม adjust ปุ่ม set นะครับผม เบื้องต้นนะครับผมถ้าเราต้องการตั้งนะครับผมนะครับก็จะมีใน2ส่วนนะครับผม1ตั้งเวลานะครับผมต้องตั้งเวลาอุปกรณ์ก่อนนะครับผมให้เป็นเวลาปัจจุบัน นะครับที่เรา ต้องการใช้งานนะครับผมเป็นเวลาปัจจุบันนะครับผมนะครับ ขั้นตอนแรกก็นะครับสมมุติตอนนี้ประมาณ 19 นาฬิกานะครับผมแล้วก็กดเซต1ครั้ง นะครับ กดเซต1ครั้ง ไฟชั่วโมงนะครับผมไฟชั่วโมงก็จะกระพริบนะครับผมเราก็กด adjust นะครับผมเพื่อตั้งเวลาชั่วโมงนะครับผมนะครับตอนนี้ก็ 19 นาฬิกานะครับผม 19 นาฬิกาเสร็จนะครับผมเราก็กดโหมด1ครั้งนะครับผมกดโหมด1ครั้งไฟกระพริบในช่องนาทีนะครับผมไฟกระพริบในช่องนาทีแล้วก็กด adjust เหมือนกัน นะครับ เราจะตั้งเป็น00นะครับผมนะครับอันนี้เพื่อทดสอบนะครับ อันนี้เป็นเวลา ที่เราเซตแล้วนะครับผมเป็นเวลาที่ 19:00 นนะครับผมก็คือ 19 นาฬิกาตรงนะครับพอเรากดได้ค่าที่ต้องการแล้วเราก็กดเซต1ครั้ง นะครับอันนี้ก็คือเวลาเป็นเวลาที่ สมมุติขึ้นมานะครับผมสมมุติเวลา 19 นาฬิกานะครับผมเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ ต่อไปเป็นโหมดที่2นะครับผมโหมดที่2โหมดการตั้งเวลาให้อาหารปลานะครับผมนะครับเรา หลังจากเราตั้งเวลาชั่วโมงนะครับผมที่เป็นชั่วโมงปัจจุบันแล้วนะครับผมเรากด โหมด1ครั้ง นะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมาย00ทั้งหมดนะครับผม00 00ทั้งชั่วโมง00แล้วก็นาทีก็00นะครับผมก็จะมีเลข1นะครับผมเนี่ยครับจะมีเลข1ขึ้นมานะครับผมเราก็กดเซต1ครั้ง เห็นไหมครับแล้วก็ไฟชั่วโมงจะกระพริบนะครับผมเราก็กด adjust นะครับเป็นสมมุติเป็น 10 เป็น 19 นาฬิกานะครับผม 19 นาฬิกาเสร็จแล้วเราก็กดโหมด1ครั้ง นะครับผมไฟก็จะพริบในช่องนาทีนะครับผมแล้วก็กด adjust เพื่อเลื่อน ช่วงนาทีนะครับ เราลองกดไปที่ 19 นาฬิกา5 นาทีนะครับผมนะครับเสร็จแล้ว เราก็กด โหมด1ครั้ง นะครับผมเพื่อยืนยันนะครับผมเสร็จแล้วตอนนี้นะครับผมไฟเลข1กระพริบนะครับเราต้องกด adjust นะครับผมเพื่อยืนยันให้การให้อาหารปลา ทำงานนะครับผมก็คือถ้าเรากดข้ามไปเลยนะครับผม ก็เป็นการตั้งเวลาแต่เครื่องจะไม่ทำงานให้อาหารปลานะครับผมต้องให้มีลูกศรนะครับผมกด adjust 1ครั้งนะครับผมก็จะมีลูกศรชี้ลงนะครับผม เห็นไหมครับจะมีลูกศรชี้ลง1 1 1 1อันนะครับผมนะครับ1ขีดนะครับผมเสร็จแล้วถ้ากด2ขีด นะครับผมก็จะมีเลข1แล้วก็มีลูกศร2ตัวนะครับผมถ้ามีลูกศร2ตัวแสดงว่าเราจะให้อาหารปลาในเวลา 19 นาฬิกาเนี่ย5นาทีเนี่ย2ครั้งนะครับผมก็คือ 19 นาฬิกา5นาที1ครั้งแล้วก็ 19 นาฬิกา6นาทีอีก1ครั้งนะครับผมเขาเวลาช่วงที่2เขาจะถัดมาอีก1นาทีนะครับผม นะครับแล้วเราก็กด ยืนยันนะครับผม เห็นไหมครับแล้วก็กดเซตยืนยันนะครับก็จะเป็น 19 นาฬิกา5นาทีนะครับผม ให้อาหารปลา2ครั้งนะครับผมก็คือในช่วงเวลา 19 นาฬิกา5นาทีและ 19 นาฬิกา6นาทีนะครับผมอุปกรณ์ด้านให้อาหารปลาก็จะหมุนอยู่2รอบนะครับผมก็คือ 19 นาฬิกา5นาทีและก็ 19 นาฬิกา6นาที นะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม ตอนนี้ 19 นาฬิกา5นาทีนะครับผมอุปกรณ์ก็จะหมุน1ครั้ง เห็นไหมครับ นะครับอันนี้เป็นการตั้งเวลานะครับผมที่ 19 นาฬิกา5นาทีแต่เราให้ลูกศรลง2เส้นนะครับผม2ตัวนะครับผมก็จะให้อาหาร2ครั้งก็คือ 19 นาฬิกา5นาทีและก็ 19 นาฬิกา6นาที ตอนนี้ก็ 19:06 น.นะครับผมก็เป็นการให้อาหารครั้งที่ 2 ในช่วงเวลา 19:05 น.นะครับผมนะครับก็คือเราให้คำสั่งโหมดคำสั่งก็คือให้อาหารปลา2ครั้งเขาก็จะให้เวลา 19:05 น.แล้วก็ 19:06 น.นะครับต่อไปก็เป็นการตั้งเวลานะครับผมในช่วงต่อไปนะครับผมเวลาในการให้อาหารปลา ใน 1 วันนะครับผมใน 1 วันเราสามารถตั้งเวลาแล้วก็ตั้งช่วงการให้อาหารปลาได้4ครั้งนะครับตอนนี้เราตั้งการให้อาหารปลาครั้งที่1นะครับผม2ครั้งที่เวลา 19:05 น.นะครับผมแต่ถ้าหากเราต้องการตั้งเวลาให้อาหารปลาครั้งที่ 2 3 4นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผมต่อไปเป็นการตั้งเวลาครั้งที่ 2 3 4นะครับผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ก็กดไปกดโหมด1ครั้งนะครับกดโหมด1ครั้งเลขจะขึ้นเลข2นะครับผมเนี่ยครับจะมีเลข2ขึ้นมานะครับผมเราก็กดเซต1ครั้ง นะครับผมไฟกระพริบที่ชั่วโมงนะครับผมเราก็กด adjust นะครับ ก็จะเป็น19นะครับผมสมมุติเป็นที่ 19 นาฬิกา 19 นาฬิกาแล้วก็กดโหมด1ครั้ง นะครับกดโหมด1ครั้งก็เป็นช่วงนาทีกระพริบนะครับผม เราก็ไปที่10นะครับผม10นาที นะครับผมแล้วก็กด โหมด1ครั้ง นะครับกดโหมด1ครั้ง ไฟเลข2ด้านบนนะครับผมจะกระพริบเราก็กด adjust 1ครั้ง นะครับ adjust 1ครั้งก็คือการให้อาหารปลา1ครั้ง adjust 2ครั้งก็จะมีเส้นลูกศรลงมา2เส้นนะครับผมเราก็จะให้อาหารปลา2ครั้งเราลองให้อาหารปลา1ครั้งนะครับผม ต้องให้มีลูกศรนะครับถ้าไม่มีลูกศรนี่ระบบจะไม่ทำงานนะครับผมมีเลข2เฉยๆกระพริบเป็นการตั้งเวลาแต่ว่า ระบบจะไม่ทำงานนะครับผมต้องให้ลูกศรมีลูกศรนะครับก็คือต้องกด adjust ด้วยนะครับผม adjust 1ครั้งก็จะมีเลข2แล้วก็มีลูกศรชี้ลงนะครับผมแล้วก็กดเซต โอเคครับผมต่อไปเป็นครั้งที่3นะครับผม นะครับครั้งที่3นะครับผมมีเลข3ขึ้นมาแล้วก็เป็น00นะครับผม เราก็กดเซตเหมือนกันนะครับเซตแล้วก็ adjust เลื่อนนะครับผม19นาฬิกา 19นาฬิกานะครับผมแล้วก็กดโหมด1ครั้งนะครับไฟก็จะพริบที่ช่องนาทีแล้วก็ไปที่12นะครับผมอันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับแล้วก็กดโหมด1ครั้งนะครับไฟเลข3นะครับผมด้านบนนะครับผมก็จะกระพริบกระพริบกระพริบนะครับแล้วก็กด adjust 1ครั้ง นะครับผมก็จะเป็นลูกศรชี้ลง1เส้น กด adjust 2 ครั้งก็จะเป็นลูกศรชี้ลง 2 เส้นนะครับผม นะครับอันนี้ ที่ตั้งไว้เมื่อกี้นะครับผมนะครับ10 นาทีเมื่อกี้ นะครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับผมแล้วเราก็ต้องการยืนยันค่าเราก็กดเซต เพื่อยืนยันค่าต่อไปเป็นโหมดที่4นะครับผมนะครับเป็นการให้อาหารปลาครั้งที่4นะครับผมต่อไปเป็นการให้อาหารปลาครั้งที่4นะครับผมแล้วก็กด โหมด1ครั้งนะครับผมก็จะเป็นเลข4ด้านบนนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงเวลา00กดเซต1ครั้งนะครับผมไฟกระพริบที่ชั่วโมงแล้วก็ เลื่อนไปเลย นะครับ19 นาฬิกา นะครับแล้วก็กดโหมด1ครั้งนะครับไฟก็จะพริบที่ช่องนาทีนะครับผมแล้วก็กด ไปเลย15อย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็กดโหมด1ครั้ง นะครับผมเพื่อยืนยันแล้วก็เลข4นะครับผมที่ด้านบนนะครับผมก็จะกระพริบพริบนะครับผมแล้วก็กด adjust 1ครั้งนะครับผม adjust 2 ครั้ง adjust 1 ครั้งก็คือนะครับผมต้องให้มีลูกศรนะครับถ้ามีตัวเลขเฉยๆไม่มีลูกศรนี่เครื่องไม่ทำงานนะครับผมระบบจะไม่ทำงานต้องมีเลข4แล้วก็มีลูกศรชี้ลงนะครับผมถึงระบบถึงทำงานนะครับผมเราลองให้เป็น2ครั้งนะครับผม adjust 2 ครั้งก็จะมีเลข4นะครับผมด้านบนนี้มีเลข4แล้วก็มีลูกศรชี้ลง2เส้นนะครับผมเราก็กดเซตได้เลย ครับเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็กดโหมด นะครับหน้าจอก็จะกลับมาที่เวลาปัจจุบันนะครับผมนะครับถ้ามองดีๆนะผม ด้านบนจะมีตัวเลขบอกนะครับผมก็คือเลข1ตั้งเวลาไว้ให้อาหารปลา2ครั้ง เลข2ตั้งเวลาไว้ให้อาหารปลา1ครั้งเลข3ตั้งเวลาไว้ให้อาหารปลา2ครั้งเลข4ตั้งเวลาไว้ให้อาหารปลา2ครั้ง นะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ระบบทำงานแล้ว นะครับผม นะครับผมไม่ยากครับผมไม่ยากนะครับผมนะครับ ลองทำดูได้นะครับผมจริงๆคู่มือก็มีให้นะครับผมแต่ว่าเป็นคู่มือ ภาษาจีนนะครับผมนะครับผมรุ่นนี้ไม่ยากนะครับตั้งง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็ปริมาณการให้อาหารปลาเราก็สามารถปรับได้ให้มากให้น้อยนะครับผมที่บริเวณตรงนี้นะครับผม มาสุดด้านขวามือก็ให้มากนะครับผมอยู่ตรงกลางก็ให้พอดีนะครับผมให้ซ้ายสุดเลยก็อาจจะ นิดเดียวนะครับผมเม็ด2เม็ด3เม็ดนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมวันนี้ผมก็เอาเครื่อง ให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับผมยี่ห้อ Resun นะครับผม รุ่น AF-2005D นะครับผมมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมยังไงก็หากชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่องด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกัน ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ